ผมไปเจอร้านอร่อยมาก
อืม
บนเขาค้ออาหารไทยโบราณ
ครับผม
ที่ว่าร้านโบราณนิยมเขาค้อนะครับ
ร้านโบราณนิยม
อาจจะไม่พูดวันนี้ เพราะว่าของดีจะไม่พรุ่งนี้ท่านผู้ฟังถ้าขึ้นเขาค้อแนะนำนะครับ
อ๋อ
ให้ไปร้านโบราณนิยม ของเชฟตวง จริงๆผมก็ทานก็ว่าอร่อยจริงๆครับ ผมไปเจอร้านอาหารไทยโบราณบนเขาค้อ
ครับ
นึกไม่ถึงว่าเราจะได้โอกาสได้กินอาหารโบราณจริงๆท่านวางจดแล้วนะเผื่อว่าไปเขาค้อเนี่ย ให้ไปร้านชื่อโบราณนิยม
โบราณ
ชื่อก็บอกว่าเออชื่อโบราณนิยมเลยชื่อเขาบอกแล้วโบราณเป็นคนที่ทำเป็นเชฟชื่อตวง เชฟตวงเชฟตวงนี่แต่ก่อนนะ เขาเคยเป็น ปลัดอำเภอตะพานหินบ้านผมที่พิจิตร นะแล้วเป็นรักษาการในอำเภอดงเจริญที่พิจิตรเหมือนกัน ก็ลาออกเองนะไม่ได้อะไร เขาบอกเขาชอบทำกับข้าว เขาไม่อยากเป็นราชการใหญ่โตอะไรเนี่ยนะ เขาจำได้ว่า
ครับ
ตายายสอนก็มาทำกับข้าว กับข้าวโบราณโบราณทั้งสิ้น นะครับ ที่บอกเอ้าเชฟตวง โบราณบานบุรีไหม ลองกินกันหน่อยดิ อันแรกเลยกำลังฮิตเลยท่านผู้ฟังฟังไว้ แกงรันจวน ตอนนี้ไปร้านอาหารที่ไหนก็จะเจอว่าเอาจะคุณสันติจะทานอาจารย์สันติจะทานแกงรันจวนไหม ผมก็ไปกินแกงรันจวนของเชฟตวง
อ่ะ ครับ
แกงรันจวนที่นี่นะฮะเขาใช้แกงรันจวนใส่เนื้อ ชาโลเล่ ของฝรั่งเศส อร่อยมากคุณสมเกียรติ คุณเคยทานแกงรันจวนไหม
เคยทานมันเหมือนมันเหมือนจะเหมือนต้มยำนิดๆนะอาจารย์เนาะ
โอ้ยก็ใส่กะปิน้ำพริกกะปิเนี่ยเราใส่ไปเลย นะ อร่อยมากนะครับแล้วเชฟคนนี้เนี่ยเขาทำ อา อาหารอย่างหนึ่งเอาชาโลเล่ก่อนเนื้อชาโลเล่เขาเอาเนื้อชาโลเล่ไปผัดกับใบยี่หร่า อันนี้เขาคิดเอง
ครับ
นี่ก็อร่อยครับท่านผู้ฟัง แต่ที่ผมต้องชื่นชมนิยมเขามาก เขาทำหลนปลาส้ม อ้าว
อืม
ผมเคยกินแต่หลนหลนแหนมอะ ทำไมหลนปลาส้มไม่เคยกิน
อ่า
เขาบอกเนื่องจากว่าปลาส้มเนี่ยกินได้ทั้งแขกไทยกินฝรั่งอะไรกินได้
ครับ
เขาก็เลยมาหลนปลาส้มนี่ก็แปลกและอร่อยท่านผู้ฟัง สั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลยแล้วก็มียำวุ้นเส้นแบบโบราณ เอาละครับผมก็ไม่เคยกินสูตรนี้นะครับแต่ก็ถือว่าอร่อยเช่นกัน
อืม
อ่าถึงเบียร์เนี่ยกลับไปบ้านไปโบราณนิยมไปลองกินดู
ฉะนั้นร้าน โบราณนี่
อ่าอีกอันนึงก็ก็จำขึ้นมานะ ปลาปลาทูต้มเค็ม ก็ ท่านผู้ฟังครับผมไปที่ไหนก็ต้องคิดถึงท่านผู้ฟังเป็นใหญ่ ว่าถ้าผมจะมีอะไรความรู้คู่ความอร่อยอร่อยคู่คุณธรรมอย่างไร ก็เจอร้านของเชฟตวง อาหารร้านนี้ของเชฟตวงไม่ใส่ผงชูรสซึ่งผมต้องชูเลยว่ามันดีเพราะนี่เป็นรสมือจริงๆ ผมบอกว่ามาที่ร้านโบราณนิยมที่เขาค้อนี่โอ้เออแล้วพูดถึงมันพวกผักหญ้าก็ปลูกเองนะ
เพชรบูรณ์ผมเองเนี่ยไปบ่อยเพราะว่าผมมีบ้านอยู่ที่เขาค้อ อาจารย์สันติสุขวิมลก็ไปเจาะลึกอย่างร้านโบราณนิยมก็อยู่บนเขาค้อเราก็ไม่เคยกินนะครับเป็นอาหารโบราณมีแกงรันจวนมีโอ้สารพัดเลยมีเนื้อผัดใบยี่หร่านะฮะเนื้อชาเล่นะครับปลาทูต้มเค็มอะไรเหล่านี้นะครับนี่คือร้านที่เรียกว่าเป็นร้าน เชฟตวงร้านโบราณนิยมใครที่อยากกินก็แวะเวียนไปได้เลยนะครับ